เอ้า มาด้วยเหรอลูก มา มา มาตามแม่มาลูก มาดูเนี่ยแม่พามาดูอะไรเนี่ย ยายเล็ก at YouTube นะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายเล็กจะพามาดู นี่ค่ะ หัวปลีค่ะ ออกเป็นหัวที่สามนะคะ ใหญ่มากนะเบิ่มเลย นี่ค่ะ เริ่มจะออกลูกแล้วนะที่อันนี้อันนี้เป็นหัวที่สองที่ยายเล็กเอาไปตำหัวปลีวันนั้นนะคะ แล้วก็มาดูอีกหัวหนึ่ง อันนี้ยายเล็กเอาไปแกงหัวปลีค่ะ นี่ออกแรกสุดเลย ลูกกำลังใหญ่นะคะ จะมีอยู่ห้าหวีนะเครือละห้าหวี เป็นกล้วยน้ำว้าทั้งสิ้น ยายเล็กปลูกไว้ไม่มากนะคะ ปลูกแต่กล้วยน้ำว้าหา เนี่ยอยู่หลังสวนสุดกำแพงเลย เป็นที่เล็กๆนะคะที่เล็กๆของยายเล็ก จะปลูกไว้ทุกอย่างเลยยายเล็กชอบปลูกนะคะ นี่มะละกอต้นนั้นนะคะลูก ดกอยู่นะ แต่ว่า ไม่รู้จะไปถึงไหน เพราะว่าดูยอดเขาเริ่มเหลืองเริ่มหงิกแล้วยายเล็กจะต้องไปหา อะไรมาจัดการแล้วล่ะนะ เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าปลี ปลีหัวเนี้ย นะเขาจะออกสัก กี่หวีนะคะ ออกสักกี่หวีสองเครือนั้นออก เครือละห้าหวีนะคะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันค่ะ